สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Ton Chiang Rai นะครับผมวันนี้จะมาดูสถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำบ้านห้วยก้างนะครับผมตอนนี้ เต็มพิกัดแล้วผมตอนนี้เต็มพิกัดแล้วผมล้นออกสปริงเวย์หรือทางระบายน้ำเรียบร้อยแล้วผมตอนนี้ครับผม ล้นออกเรียบร้อยแล้วครับผมอ่างเก็บน้ำบ้าน ห้วยก้างนะครับผม ในรอบหลายสิบปีแล้วครับรอบหลายสิบปีแล้วก็ที่ น้ำไม่ล้นอย่างนี้นะครับผมในรอบหลายสิบปีแล้วก็ บรรยากาศก็จะมีนะครับผมลูกเล็กเด็กแดงนะครับผมลูกเล็กเด็กแดงนะครับ มาเล่นน้ำกันครับหรือบางคนก็ไม่เคยเห็นนะครับก็มาดูนะครับผม ฝั่งนี้นะครับก็ เป็นบรรยากาศนะครับอ่างเก็บน้ำบ้านห้วยก้างนะครับผม ในรอบหลายสิบปีนะครับผมก็ไม่เคยล้นมาก่อนนะครับผม ตอนนี้ก็ล้นหมดแล้วครับผม ก็มีลูกเล็กเด็กแดงเยอะแยะมากมายนะครับผมเข้ามาดูกันนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ ห้าโมงเย็นนะครับผมห้าโมงเย็นนะครับ ล้นมากมายนะครับผมอ่างเก็บน้ำบ้านห้วยก้างของเรา เราหลายสิบปีแล้วผมที่ไม่ล้นนะครับก็ นี่ปีวันที่ยี่สิบแปดนะครับ ยี่สิบแปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผม พามาดูบรรยากาศน้ำ ล้นที่อ่างเก็บน้ำบ้านห้วยก้างนะครับผม เด็กๆก็มาเล่นน้ำกันนะครับผม ส่วนผู้ใหญ่ก็ มาทำมาหากินกันนะครับผม ยกยอผมยกยอยกยอนะครับผม หาปลานะครับ ในรอบหลายสิบปีแล้วครับผมรอบหลายสิบปีแล้ว ที่ไม่ล้นนะครับผม ระยะ ระหว่างน้ำกับสันเขื่อนก็ประมาณสองเมตรนะครับสองเมตรนะครับตอนนี้นะครับก็ สุดๆแล้วผมความจุของอ่างเก็บน้ำบ้านห้วยก้างนะครับผมสุดๆแล้วเต็มแล้วครับผมตอนนี้ เยอะแยะนะครับผมตอนนี้ มีทั้งเด็กมีทั้งผู้ใหญ่นะครับผมก็เอามาดู น้ำกันนะครับผม นี่ก็วันที่ยี่สิบแปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผม สำหรับผมก็อายุก็สี่สิบกว่าแล้วผมก็เพิ่งเคยเห็นครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับก็ หลายสิบปีครับผมเพิ่งเคยล้นมานะครับผม สำหรับใครที่ ยังไม่เคยเห็นนะครับก็สามารถมาดูได้ครับผมคาดว่านะครับคาดว่าก็ อีกหลายวันอีกหลายวันนะครับอ่างเก็บน้ำ ระบายน้ำออกไปครับก็ คร่าวๆก็พายุก็จะเข้านะครับผมพายุก็จะเข้าอีกแล้ว อีกประมาณสองลูกนะผมจะตามข่าวพยากรณ์อากาศนะผมก็ พายุจะเข้าแล้วครับผม ตรงนี้ก็เด็กๆเข้ามาเล่นน้ำกันนะครับผม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์หาปลานะครับผมก็เป็น ที่หาปลาของชาวบ้านเขานะครับผม เด็กๆก็เล่นน้ำกันไปนะครับผม สุดลูกหูลูกตาครับผมตรงนู้นครับ ฝั่งนู้นนะครับเยอะแยะครับผม มีน้ำมีปลาในนามีข้าวนะครับผม ก็เพื่อนๆที่อยู่ จังหวัดล่างๆนะครับ ก็เตรียมตัวครับ เตรียมตัวรับน้ำเหนือได้นะครับ เตรียมตัวรับน้ำเหนือได้นะครับ นี่เชียงรายก็ ปล่อยน้ำเต็มที่นะผมเก็บน้ำไว้ไม่อยู่นะครับผม ในรอบหลายสิบปีครับที่น้ำไม่ล้นนะครับผม ดูบรรยากาศนะครับ เด็กๆก็เอาขนมอะไรมากินกันนะครับ สำหรับ Ton Chiang Rai วันนี้ก็ ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวอัปเดตสถานการณ์น้ำที่อ่างเก็บน้ำบ้านห้วยก้างไปเรื่อยๆนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ